10 ประโยชน์ของไข่ต้ม อาหารธรรมดาธรรมดาแต่แฝงคุณค่ามหัศจรรย์ค่ะ ประโยชน์ของไข่ต้มสุกไม่ได้แค่ลดน้ำหนักหรือสร้างกล้ามเนื้อ แต่มีดีถึงขั้นลดความเสี่ยงโรคหัวใจได้ด้วยค่ะ อาหารที่ช่วยบำรุงร่างกายเราได้ ไม่จำเป็นต้องมีราคาแพงเลยค่ะ อย่างเช่น ไข่ต้มที่นอกจากอร่อย หาง่าย และมีราคาถูกแล้ว ยังอุดมด้วยสารอาหารดีๆ ที่มีประโยชน์เพียบ เรียกได้ว่าถ้ากินไข่ต้มนะคะ วันละฟองก็จะทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ร่างกายต้องการ เกือบจะครบถ้วนเลยค่ะ แถมยังช่วยบำรุงสุขภาพได้มากมายเลยด้วย รู้อย่างนี้แล้วเราเลยอยากชวนไปดูกันนะคะว่า ประโยชน์ของไข่ต้มนะมีดีแค่ไหนค่ะ ประโยชน์ของไข่ต้มที่คนรักสุขภาพกดไลค์รัวๆเลยค่ะ 1. อุดมด้วยสารอาหารนะคะ ที่ร่างกายต้องการ ไข่ต้มสุกนั้นอุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายของเรามากมาย ทั้งโปรตีน สังกะสี วิตามิน A วิตามิน B1 B2 B6 B12 วิตามิน D วิตามิน E ธาตุเหล็ก สังกะสี แคลเซียม ฟอสฟอรัส กรดโฟลิก เลซิทิน ลูทีน และซีแซนทีน มีครบเลยนะคะ ซึ่งสารอาหารเหล่านี้จะช่วยให้ส่วนต่างๆของร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นบอกได้เลยค่ะว่าแค่กินไข่ต้มนะคะ วันละฟองก็จะช่วยให้ร่างกายนะคะ แข็งแรง สมบูรณ์ได้ แต่ถ้าจะดีที่สุดก็ควรกินไข่ต้มร่วมกับอาหารอื่นๆ ให้ครบทั้ง 5 หมู่ด้วยนะคะ 2 ค่ะ ปลอดภัยกว่ากินไข่ดิบนะคะ การกินไข่ดิบๆ หรือไข่ที่ยังไม่สุกดี ไม่ดีต่อร่างกายเราอย่างมากเลยนะคะ เพราะร่างกายของเรานั้นจะย่อยไข่ที่ไม่สุกได้ค่อนข้างยาก และไข่ขาวที่ไม่สุกยังขัดขวางการดูดซึมไบโอตินที่เป็นวิตามิน B ชนิดหนึ่งในลำไส้ของเรา ทำให้ร่างกายไม่สามารถดูดซึมวิตามิน B ไปใช้อย่างเต็มที่ แถมที่สำคัญการกินไข่ดิบยังมีโอกาสปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์ที่เป็น อันตรายนะคะต่อสุขภาพของเราอีกด้วยค่ะ ฉะนั้นแล้วการกินไข่ต้มสุกจึงถือเป็นทางเลือกกินอาหารที่ดีมีประโยชน์และปลอดภัยต่อร่างกายของเราได้มากกว่ากินไข่ดิบนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ 3 ค่ะ ช่วยสร้างกล้ามเนื้อ ไข่ต้มเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีน โดย 1 ฟองมีโปรตีนอยู่ถึง 1 กรัม ซึ่งในโปรตีนนั้นมีกรดอะมิโนที่ช่วยนะคะเสริมสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อให้ร่างกายอยู่ดังนั้นหากใครอยากมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงก็ควรกินไข่ต้มบ่อยๆโดยเฉพาะคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำซึ่งมีโอกาสกล้ามเนื้อฉีกขาดได้ง่ายคนที่ออกกำลังกายจึงควรกินโปรตีนเยอะๆนะคะมากๆ <laughs> พอประมาณนะคะเพื่อไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่ฉีกขาดเหล่านั้นอย่างที่เราอยากจะเห็นนะคะหลายคนชอบกินไข่ต้มเป็นประจำหลังออกกำลังกายเสร็จนั่นแหละค่ะกินไข่ต้มนะคะอย่าไปกินไข่เจียวนะคะไข่เจียวน้ำมันเยอะมากเลยค่ะ 4นะคะเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงค่ะหากอยากเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงร่างกายของเราจำเป็นต้องได้รับแคลเซียมและฟอสฟอรัสมากๆซึ่งในไข่ก็มีแคลเซียมและฟอสฟอรัสสูงพอสมควรแถมยังมีวิตามินดีนะคะวิตามินที่ส่วนมากได้รับจากแสงแดดนะคะซึ่งคือวิตามิน D3 นะคะได้รับจากแสงแดดเนี่ยค่ะซึ่งวิตามินดีมีหน้าที่หลักคือช่วยดูดซึมและทำให้ร่างกายใช้ประโยชน์จากแคลเซียมและฟอสฟอรัสได้อย่างเต็มที่ ฉะนั้นการกินไข่ต้มจึงเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกของเราให้แข็งแรงได้ หรือจะกินไข่ต้มพร้อมกับนมรสจืด เติมแคลเซียมแบบคูณ2ให้กระดูกแข็งแรงยิ่งขึ้นเลยค่ะ ลดความเสี่ยงโรคกระดูกพรุนไปเลยนะคะ กินไข่นี่ดีกว่ากินไอเม็ดแคลเซียมเม็ดฟูอีกนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะข้อ5ค่ะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันเหมาะสำหรับช่วงยุคนี้ที่มีโรคระบาดเลยนะคะ ทั้งวิตามิน A วิตามิน D และธาตุเหล็ก เป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้แข็งแรง และยังช่วยให้การผลิตเม็ดนะคะเซลล์เม็ดเลือดแดงให้เป็นไปอย่างปกติอีกด้วย ดังนั้นการกินไข่ต้มที่อุดมไปด้วยสารอาหารทั้ง3ชนิดนะคะสูง จึงช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายของเราได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีภูมิคุ้มกันร่างกายที่แข็งแรงเราก็จะไม่เป็นโรคระบาดได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปข้อ6นะคะบำรุงเล็บและเส้นผม ไข่ต้มนะคะ นอกจากจะเป็นแหล่งโปรตีนแล้ว ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามินดีธาตุเหล็ก สังกะสี สังกะสีนี่เป็นแร่ธาตุที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ต่อร่างกายค่ะ และกำมะถันในปริมาณมาก ซึ่งทั้งหมดเป็นสารอาหารที่ช่วยบำรุงเส้นผมและเล็บของเราให้แข็งแรง ไม่หลุดร่วงหรือเปราะบางได้ง่ายๆนะคะ จริงๆแล้วอันเนี้ย บำรุงเล็บกับบำรุงเส้นผมเนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสังกะสีเนี่ย จะเป็นแร่ธาตุนะ ถึงจะกินนิดหน่อยแต่ว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายมาก พี่เล็กเคยทำ คลิปเกี่ยวกับสังกะสีไว้แล้วนะคะ ลองย้อนไปดูได้เลยนะคะ ลองหาดูได้เลยค่ะ สังกะสีเนี่ยจะเป็นแร่ธาตุที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ จะมีความสำคัญกับร่างกาย เพราะมันจะเป็นสร้างเม็ดเลือดอะไรเงี้ย ลองเข้าไปดูนะคะ กำมะถันนี่ก็เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกินไข่ต้มเนี่ยจะดีแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ กินไข่ต้มจะดีกว่ากินไข่เจียวนะ <laughs> มากๆเลยค่ะนะคะ ลองเข้าไปดูเลย ไข่ต้มมันจะไม่อมน้ำมันไม่กินน้ำมันนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ7ค่ะ บำรุงสายตา รู้ไหมว่า นะคะ เพียงแค่เรากินไข่ต้มเป็นประจำ สามารถป้องกันจอประสาทตาเสื่อมและลดความเสี่ยงเป็นต้อกระจกลงได้ เนื่องจากในไข่ต้มมีสารอาหารสำคัญค่ะ ที่ช่วยป้องกันดวงตาของเราอย่างลูทีนและซีแซนทีนอยู่ จึงทำให้การกินไข่ช่วยบำรุงสายตาของเราได้ดีนั่นเองค่ะ ดีมากเลยค่ะ มีทั้งลูทีนซีแซนทีนนี่สำคัญมาก แต่ถ้าเราไปซื้อเป็นเม็ดวิตามินนะคะ ที่เป็น ลูทีนและซีแซนทีนเนี่ยจะแพงมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรากินไข่ต้มนะคะ กินไข่ต้มเนี่ย ไม่แพงด้วยค่ะ ถูกนะ 10 ฟองตอนนี้เท่าไหร่คะ มันจะมีแล้วแต่ถ้าเราไปซื้อที่ตลาดนัดมันก็จะถูกหน่อยนะ มันก็จะตก 42 บาท 43 บาท 44 บาทแล้วแต่ถ้าเกิดว่าซื้อในห้างก็จะอาจจะแพงกว่านิดนึงนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 8 นะคะ บำรุงสมองค่ะ นอกจากการออกกำลังกายและกินอาหารที่ดีมีประโยชน์แล้ว การกินไข่ต้มยังสามารถบำรุงสมองและป้องกันไม่ให้เราเป็นอัลไซเมอร์ด้วยนะคะ เพราะในไข่1ฟองจะมีนะคะโคลีนนะคะมากถึง 20% เลยทีเดียว ซึ่งโคลีนเป็นสารอาหารที่สำคัญต่อกล้ามเนื้อ เยื่อหุ้มเซลล์ เยื่อหุ้มสมองนะคะ แล้วก็เซลล์ประสาท เมื่อได้รับมากๆจะช่วยบำรุงรักษาระบบประสาทและสมองของเราให้แข็งแรง ช่วยส่งเสริมการทำงานของเซลล์สมองในเรื่องความทรงจำ แถมยังช่วยป้องกันไม่ให้ทารกในครรภ์มีอาการผิดปกติในท่อประสาทได้อีกด้วยค่ะ ข้อนี้ก็สำคัญมากเลยนะคะ บำรุงสมองเนี่ยค่ะ ต่อไปข้อ 9 นะคะ ช่วยลดและควบคุมน้ำหนักไข่ต้ม1ฟองให้พลังงานราวๆ 70-85 กิโลแคลอรี่ค่ะ ซึ่งจัดว่าให้พลังงานน้อยนะคะ จึงเป็นเหตุผลดีๆที่ทำให้คนเลือกกินไข่ต้ม เพื่อลดความอ้วนและควบคุมน้ำหนัก โดยเฉพาะในช่วงมื้อเช้า เพราะนอกจากไข่ต้มจะมีแคลอรี่ไม่สูงแล้ว โปรตีนในไข่ต้มนะคะ จะช่วยให้แป้งและน้ำตาลถูกย่อยและดูดซึมอย่างช้าๆ ทำให้เราอิ่มนานนะคะ ไม่รู้สึกหิวบ่อยๆนะคะ ซึ่งนะคะ การกินอาหารมื้ออื่นๆได้ด้วยน้อยลงด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ หากใครคิดจะลดน้ำหนักก็อย่าลืมนะคะ ใช้ไข่ต้มเป็นตัวช่วยด้วยนะคะ โดยนะคะอาจจะกินไข่ต้มพร้อมกับน้ำส้มคั้นนะคะ สดๆนะคะ แบบน้ำตาลน้อยก็จะช่วยให้ร่างกายยิ่งดูดซึมธาตุอาหารจากไข่ได้ดีขึ้นไปด้วยล่ะค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อ 10 ค่ะ ลดความเสี่ยงโรคหัวใจข้อนี้ก็สำคัญมากเลยค่ะ สำคัญเกือบทุกข้อเลยนะคะ ในไข่ต้มที่เรากินกันนั้นมีไขมันดี หรือไขมันไม่อิ่มตัวอย่างไขมันโอเมก้า 3 อยู่ ซึ่งไขมันตัวนี้เป็นไขมันที่มีความจำเป็นต่อร่างกายนะคะ ช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรง ช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ในเลือดของเราไม่ให้สูงเกินไปด้วยนะคะสำคัญมากๆเลยค่ะนะคะ ไม่ให้สูงเกินไปด้วย แล้วก็จะทำให้ มีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจนะ ถ้าหากเรามีไขมันไตรกลีเซอไรด์นะคะ ในเลือดสูงก็จะทำให้มีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ เพราะมะเร็งเต้านมเพิ่มมากขึ้นนะคะ ไม่ดีเลยค่ะ ทั้งสารโคลีนที่พบได้มากในไข่ยังช่วยลดอาการอักเสบอันเป็นสาเหตุของโรคหัวใจได้ด้วยนะคะได้อีกด้วยค่ะ ส่วนใครที่เชื่อนะคะว่าไข่แดงนะคะมีคอเลสเตอรอลสูง หากกินทุกวันก็น่าจะทำให้เสี่ยงเป็นโรคหัวใจได้มากกว่า ต้องขอบอกตามตรงเลยนะคะว่านายแพทย์กรพัฒน์นะคะ มยุราสาครนะคะ จากโรงพยาบาลนะคะ สมุทรสาครได้ทำการวิจัย และพบว่าคอเลสเตอรอลที่มีอยู่ในไข่นั้นเป็นคอเลสเตอรอลนะคะ ชนิดที่ดีต่อร่างกาย ดังนั้นจึงหมดห่วงเรื่องคอเลสเตอรอลในไข่ได้เลยค่ะ แถมแพทย์คนดังกล่าวยังบอกอีกด้วยนะคะว่าการกินไข่ยังช่วยลดคอเลสเตอรอลไม่ดีได้อีกด้วยค่ะ สอดคล้องนะคะกับงานวิจัยนะคะของสมาคมโรคหัวใจนะคะของสหรัฐอเมริกาที่ระบุว่าการกินไข่วันละ1ฟองไม่ทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดสูงขึ้น เช่นเดียวกับกระทรวงเกษตร สหรัฐอเมริกาที่ยืนยันเช่นกันค่ะว่าไข่เป็นแหล่งของโอเมก้า 3 นะคะ ทั้งกรดไขมัน DHA นะคะ และ EPA ซึ่งนอกจากจะช่วยในเรื่องการทำงานของสมองสายตาแล้วยังช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นอัลไซเมอร์และโรคหัวใจได้อีกต่างหากด้วยค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่ากินไข่นะคะ ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจลงได้จริงๆ แต่ก็เหมือนกับอาหารทุกอย่างนะคะ ก็คือเราควรกินอย่างพอดีนะคะ ไม่มากเกินไปหรือก็น้อยเกินไปนะคะ เมนูไข่ต้มทำอะไรกินอร่อยบ้างแม้นะคะ ถึงแม้ว่าจะรู้ประโยชน์ดีๆของไข่ต้มแล้ว แต่ถ้าเรากินแต่ไข่ต้มเปล่าๆซ้ำๆคงจะเบื่อกันบ้างนะคะ งั้นลองมาประยุกต์เมนูไข่ต้มได้หลากหลาย เช่น ไข่ออนเซน ไข่ลูกเขย ไข่พะโล้นะคะ ไข่ต้มทรงเครื่อง ยำไข่ต้มนะคะ ยำวุ้นเส้นไข่ต้ม สลัดผักไข่ต้มนะคะ ไข่ต้มทรงเครื่อง แซนด์วิชไข่ต้ม หรือว่าลองดูเมนูนะคะ ได้เยอะแยะเลยค่ะ มีเมนูเยอะแยะเลยนะคะ เชื่อว่านะคะ หลายๆคนนะคะ คงไม่เคยคิดว่าไข่ต้มจะมีประโยชน์มากมายขนาดนี้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะกินแต่ไข่ต้มอย่างเดียวหรือว่ากินวันละกี่ฟองก็ได้ เพราะจริงๆแล้วนะคะ เราควรกินไข่ต้มในปริมาณที่พอเหมาะตามที่กรมอนามัยนะคะ แนะนำไว้ก็คือเด็กอายุ 7 เดือนขึ้นไปถึงวัยสูงอายุสามารถกินนะคะได้วันละครึ่งถึง1ฟองค่ะสำหรับเด็กนะคะ แต่หากนะคะเป็นผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง ควรกินนะคะ ประมาณ 3 ฟองต่อสัปดาห์เท่านั้นนะคะ หรือตามคำแนะนำของแพทย์ค่ะ พร้อมกับกินอาหารประเภทอื่นๆนะคะ ให้ครบ 5 หมู่ด้วย โดยเฉพาะผักและผลไม้ เพื่อจะได้วิตามินซี แล้วก็ใยอาหารที่ไม่มีในไข่ต้มค่ะ จะได้รับสารอาหารแบบครบถ้วนจริงๆเลยค่ะ ทุกวันนี้พี่เล็กก็จะทำคลิปลง YouTube ทุกวันนะคะ วันละ 3 คลิปค่ะ คลิปแรกจะลงตอนเช้านะคะ 9:30 นค่ะ คลิปที่ 2 จะลงตอน 15:15 น.ตอนบ่ายๆนะคะ บ่าย 3:15 นค่ะ แล้วก็คลิปที่ 3 จะลงตอนหัวค่ำเกือบๆ 2 ทุ่มนะคะ ประมาณทุ่ม 45 นะคะ 19:45 น.ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถที่จะ แชร์แล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนๆแล้วก็คนที่คุณรักได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการทำคลิปดีๆได้ทุกวันด้วยการกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ ติดต่อพี่เล็กได้ 4 ช่องทางนะคะ พี่เล็กได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะคะ Instragram IG Twitter นะคะ สะดวกที่สุดก็คือเข้ามาคุยกันใน LINE กับพี่เล็กได้นะคะ ของพี่เล็กจะเป็น LINE แอดนะคะ @sp888 นะคะ หรือสแกน QR code พี่เล็กให้ไว้นะคะ ด้านขวามือมุมด้านล่างนะคะ สแกน QR code แล้วก็เข้ามาคุยหรือสอบถามข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาตอบทันทีเลยนะคะ หรือ จะเขียนไว้คอมเมนต์ด้านล่างว่าใครชอบกินไข่ต้มวันละเท่าไหร่กี่ฟองก็มาแบ่งปันกันได้นะคะ หรือจะสอบถามข้อมูลอะไรเข้ามาก็ได้นะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาตอบ ถ้าตอบไม่ได้ก็จะรีบหาข้อมูลมาตอบให้ทันทีเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเจอ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ @sp888 นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา QR code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยสำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ